ครับขบวน259นะครับ ครับอยู่จุดตัดท่าล้อนะครับ กั้นท่าล้อ ตอนนี้ครับใช้แผงกั้นนะครับ เข็น ธนบุรี-น้ำตกนะครับ ขบวน259นี่ครับมาแล้ว TK นะครับ แสงไฟมาแล้ว หน้าเหลืองครับ ดูนะครับหมายเลขอะไร4050มาแล้ว ครับผ่านเครื่องกั้นท่าล้อไป สถานีต่อไปนะครับ กาญจนบุรี ครับผ่านเรียบร้อย